ไม่ลง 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 แม่ไปด้วย แม่ไปด้วยนี่ แม่ไปด้วย ไป ไปกัน ไปกัน ไปกันเลย ตามมา เจ้าตัว เจ้าตัว แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ <laughs> เย้ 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 ไปด้วย อ่ะ แม่ไปด้วยนี่ แม่ไปด้วย ไอ้ยา ไปเลย ว้าว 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 โอ้ย มันเก่ง เก่งที่สุดเลยลูก เจ้าสัวหนูเก่งมาก หนูเก่งมากครับ เก่งมากลูก หนูเก่งมากเลยนะ แม่คิดว่าหนูจะร้องลงแต่แรกเลยนะ หนูเก่งที่สุด จับดีๆ ธรรมดา อย่าไปจับ ไม่ลง ไม่ลง เดี๋ยวแม่ไป เดี๋ยวแม่ไปรับ เดี๋ยวแม่ไปรับ ไหนมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง <laughs> ถือดีๆ นะ ดีๆ นะ ดีๆ นะ เก่งที่สุดเลยลูกแม่ ครั้งแรกนะเนี่ย <laughs> วู้ ว้าว เก่งสุดๆ ไปเลย ไอ้หมา จ๊ะเอ๋ ไปเลยลูก ไปเลย วู้วู้ จ๋า อ่ะ หนูไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแม่ไปตาม จ๊ะเอ๋ สนุกกว่าไปเดอะมอลล์อีกนะเนี่ย <laughs> ว้าวว้าว เก่งมาก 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 เดี๋ยวแม่ไป เดี๋ยวแม่ไป แม่อยู่นี่ครับ แม่อยู่นี่ครับ แม่อยู่นี่ จ๊ะเอ๋ อ่ะ เดี๋ยวแม่ตามไป แม่ตามไป หนูเมื่อยแล้วเหรอ หนูเล่นไปก่อน เล่นไปก่อน แม่ไปด้วยเนี่ย <laughs> อะเอ๋ <laughs> นู่นๆ เพื่อนเริ่มมาแล้ว เพื่อนเริ่มมาแล้ว ไอ้ ไปเลย เย้ เย้ จ๋า หนูอยากเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวได้ไหมหนู ถ้ายังไม่ครบรอบเราเปลี่ยนตัวใหม่ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวถามเขาก่อน ถ้าไม่เปลี่ยนก็ได้ เจ้าสวยอยากขี่ตัวอื่นไหม เจ้าสวยอยากขี่ช้างไหมลูก กำลังเพลิน กำลังเพลิน เอาเหรอ อุ้ย ไม่เอาหรอกนะ อันนี้แหละเนาะเตี้ยสุด เอาเครื่องบินแหละงั้น หนูอยากขึ้นเครื่องบินลำอื่นไหม เอาไหม ไม่เอา หนูอยากขึ้นเครื่องบินลำอื่นไหม วู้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  เจ้าตัว จักกี้ ขึ้นมาหมุนคนเดียว สุดยอดแล้วลูกฉัน ครั้งแรกของเขาเนี่ย จ้า โอเค แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง